เครื่องมือเลือกบ้าน หรือที่อยู่อาศัย บ้านคือวิมาน หรือบ้านคือนรก เพราะ ว่าคุณเลือกมีบ้าน ดังนั้นวันนี้ทางสถาบัน Pojacademy เราถือว่าต้นเหตุของทุกๆปัญหาของคนเราเกิดจากการเลือกมีบ้านผิด หรือไม่สัมพันธ์กับตัวเองหรือมิติเวลา ซึ่งก่อให้เกิดปัญหามากมาย ดังนั้นเราจึงมีหลักการเลือกมีบ้าน เครื่องมือ นวัตกรรม และวิธีใช้เครื่องมือในการเลือก ว่าการจะมีบ้านแต่ละครั้งเราจำเป็นต้องมีหลักการและเครื่องมือ ดังนั้นเราจึงมีหลักการเลือก มีบ้าน 6 กฎเหล็กการเลือกมีบ้าน เริ่มตั้งแต่เลือกทำเล เลือกกฎมิติเวลา เลือกแบบ แล้วก็เลิกยาม เลิกขึ้นบ้าน หรือเลิกวางเสาเข็มเป็นต้นนี้ลักษณะคร่าวๆนะครับ และที่สำคัญยิ่งเราก็ใช้เครื่องมือนวัตกรรมในการ ค้นหาโมเดล ที่จะไปมีบ้าน แล้วก็จะมีขั้นตอนคือ evaluate คือการประเมินวิเคราะห์ เกี่ยวกับ สถานที่ที่ตั้งบ้านเลขที่ แล้วก็สัมพันธ์กับคนว่าจะอยู่บ้านหลังนี้ดีไม่ดี และที่สำคัญยิ่งเราก็จะมีการชี้นำเวิร์กช็อปเพื่อนำไปสู่การมีบ้านที่ถูกตามหลักฮวงจุ้ย ขั้นตอนที่ 1 ที่เรามีลักษณะขั้นตอนหนึ่งการใช้ เว็บไซต์ Pojacademy ก็คือกดที่เว็บไซต์ Pojacademy นะครับ โดยใช้เครื่องมือเพื่อค้นหาโมเดล คนที่ไปจะมีบ้าน และมิติเวลาอายุขัยที่เราจะซื้อบ้าน นี่คือสำคัญยิ่ง เพราะเมื่อโมเดลสัมพันธ์ มิติสัมพันธ์ เวลาสัมพันธ์ การเลือกมีบ้าน ขั้นตอนที่ 2 คือกรอกข้อมูลลงในเว็บไซต์ ซึ่งเว็บไซต์จะเป็นตัวโปรแกรมในการคำนวณ เพื่อหาโมเดลและกฎมิติเวลา นั้นซึ่งจะนำไปสู่การวิเคราะห์ ประเมินผลว่าบ้านหลังนี้เหมาะสำหรับ ใครหรืออยู่แบบไหนและอยู่อย่างไร เพื่อจะนำไปสู่ความร่ำรวยร่มเย็นและมั่นคงได้ นี่คือหลักของการ เลือกมีบ้านโดยใช้เครื่องมือนวัตกรรม pojacademy.com และที่สำคัญทางสถาบันของเรามีการ ให้คำปรึกษา เกี่ยวกับ การ เลือกมีบ้านหรือการจัดฮวงจุ้ยให้ตรงกับโฉลกหรือเกี่ยวกับโมเดลหรือมิติของเรา นี่คือหลักการเลือกบ้านที่ถูกต้องสวัสดีครับ